สั่งมาแล้วให้ลูกหลานมึงฉีดมั่งก็ได้นะ สั่งมาจังเลยซิโนแวคเนี่ยไอ้เหี้ยออกมา 1.5 ล้านโดส ถึงเขาบอกว่าบริจาคมาก็เหอะ กูรู้ว่าข้างหลังเป็นยังไงโมเดอร์นาเนี่ยให้รอจังเลย กว่าจะได้เข้ามาฉีดกันเนี่ย ขัดแข้งขัดขาเขา แล้วทำโพลหลอกๆหลอกตัวเองว่าประชาชนเนี่ยโหชื่นชอบนะ การบริหารจัดการแบบนี้ ใครมันจะไปโง่ชอบวะ ถ้าเขาชอบจริงอ่ะเวลาไปลงพื้นที่อ่ะก็ตั้งขบวนต้อนรับดิ ไม่ใช่ตั้งขบวนแห่ไล่สาปแช่ง แล้วไม่เอาแล้วนะไอ้บัตรเขย่งอ่ะ ไอ้กว่าจะรู้ผลน่ะ เขามีแต่เลือกตอนเช้ารู้ผลตอนมืดทำมาก็หลายสิบปี โอ้โห นี่แม่งกว่าจะเป็นเดือนกว่าจะรู้ผล กว่าจะเช็คกันได้เขย่งเข้าไปเขย่งกันเข้าสภา แล้วสวอ่ะถ้าตั้งมาเพื่อที่จะให้โหวตเองชนะ ในมติต่างๆอ่ะ ก็ไม่เอาแล้ว ดู ทุกวันเนี้ยประเทศเจริญไหม ไปไหนก็อายเขา ฝากให้คิด